พยากรณ์ฝนสะสมรายวัน สิบ วันล่วงหน้า ระหว่าง หกถึงสิบห้า กันยายน หกแปด จากแบบจำลองของกรมอุตุนิยมวิทยา WRFDA หกถึงเจ็ด กันยายน หกแปด ประเทศไทยยังมีฝนตกต่อเนื่อง มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณภาคอีสานตอนล่าง ภาคกลาง และมีฝนตกหนักมากบริเวณภาคตะวันออก นครนายก ปราจีนบุรี ตราด กทม และปริมณฑล ภายใต้อิทธิพลของร่องมรสุมที่ยังคงพาดผ่านตอนกลางของประเทศไทย ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง ยังคงพัดปกคลุมอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง พิจิตร สุโขทัย พิษณุโลก เพชรบูรณ์ ภาคอีสานตอนกลางและตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก กทม ปริมณฑล ที่จะมีปริมาณน้ำฝนเพิ่มขึ้น ส่วนภาคใต้มรสุมยังมีกำลังปานกลาง อิทธิพลของมรสุมทำให้มีฝนตกหนักบริเวณภาคใต้ฝั่งอันดามัน บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ชาวเรือชาวประมงเดินเรือด้วยความระวัง โดยเฉพาะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง แปดถึงสิบห้า กันยายน หกแปด ประเทศไทยยังมีฝนกระจายหลายพื้นที่ และยังมีฝนตกต่อเนื่อง หนักเบาสลับกันในบางวัน ส่วนมากบริเวณภาคเหนือตอนบนและด้านตะวันออก ภาคอีสานตอนบน ภาคกลาง กทม และปริมณฑล อิทธิพลยังคงมาจากร่องมรสุมที่อาจจะสวิงขึ้นไปพาดผ่านภาคเหนือ ภาคอีสานตอนบน ข้อมูลอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ ตามการประมวลผลข้อมูลใหม่ ใช้เป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจและติดตามสภาพอากาศเบื้องต้น อันหนึ่งหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงในทะเลจีนใต้ตอนบนได้พัฒนาตัวเป็นพายุดิเปรสชันแล้ว และคาดว่าจะแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อน และจะเคลื่อนตัวไปทางประเทศจีนตอนใต้ โดยไม่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทย จึงไม่มีผลกระทบโดยตรง แต่อาจจะทำให้มรสุมแรงขึ้นบ้างในช่วงวันที่ เจ็ดถึงเก้า กันยายน หกแปด และอาจดึงให้ร่องมรสุมเลื่อนขึ้นไปพาดผ่านตอนบนของประเทศไทย